สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้พี่จินนี่มีหลานน้อยมาด้วยจ้า มากินส้มตำนำกัน หนูชื่ออะไรคะ
น้องแพรวา
น้องแพรวาจ้า พี่จินนี่มีเมนูส้มตำ ตำซั่วจ้า ตำซั่วข้าวปุ้นใส่หอยเชอรี่ แล้วก็มีหน่อไม้นำมื้อนี้
หอยเชอรี่เอามาจากหน้า
น่าจ้า เอามาแต่นาคุณย่าเลี้ยงไว้เนาะ น้องแพรวากินอะไรได้ กินกินไปแล้ว น้องแพรวากินส้มตำไปแล้ว วันนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยได้ขนมจีน ใส่จานกินเป็นเพื่อนป้าจินเนาะ อ่ะ ตรงนี้ เออ ให้แพรวากินตรงนี้ เดี๋ยวเข้ามาโซยกันเลยจ้ะ หน่อไม้สดๆพี่น้องจ๋า ยังบอกแกะเด้นี่มาแกะโซ่ แกะโซ่แบบว่า แบบสดๆนะ ถ่ายทำอยู่ไหนกันน้องแพรวา
ถ่ายอยู่บ้าน
ถ่ายอยู่บ้านป้าจีนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแกะหน่อไม้อันนี้ให้ ให้น้องแพรวาก่อน ให้หลานหน่อยก่อนพี่น้องจ๋า แซ่บๆเลยเนี่ย อ้าว อันนี้จะเผ็ดไหมลูก เดี๋ยวป้าจินแกะตรงนี้ให้ กลัวมันเผ็ด อ่ะ กินได้ แซ่บๆเด้อพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า กินนำกันจ้า ส้มตำตอนเที่ยงเที่ยง ซอยก่อนคำแรก อืม สีสันแบบจิ๊ดจ๊าด
สีแดงมาก
หน่อไม้ อืม หน่อไม้แซ่บแห้ง หามาใหม่ๆเลยจ้า
ป้าจินเอาไปทิ้งถังขยะก่อนนะ
โอเค มื้อนี้เลี้ยงหลานหน่อย ลูกน้องซ้ายจ้า น้องแพรวา เพิ่นมาอยู่นำ อืม แซ่บพี่น้องจ้า
ป้าจินแกะหน่อไม้ให้หน่อย
อ่ะ ตรงนี้ก็จะ อืม ผักขาน้ำพี่น้องจ้า แซ่บๆเลย กินอยู่หน้าบ้านแล้วจ้ะเสียงรถรบกวนแหน่จักหน่อย แบบธรรมชาติ อันนี้แฮงเดี๋ยวป้าจินกินก่อนนะ
ป้าจิน
นะเอาอะไร เอาไม้เดี๋ยวนะ
ป้าจินหน่อไม้มันอยู่กับต้นไม้ไผ่
อืม
ป้าจินหน่อไม้มันอยู่กับต้นไม้ไผ่ใช่ไหม
ใช่ หอยเชอรี่จ้ะ อืม หน่อไม้นี่สดๆแห้ง ต้มแล้วใหม่ๆหลานก็อยากนำเพราะหลาน
อืม
เพิ่นกินไปแล้วรอบหนึ่งหน่อไม้ต้มยังบ่สุก <laughs> อ้าว ให้ไปว่าหนึ่งหน่อ
อ้าวน้ามันเผ็ดมากเลยอะตรงเนี้ย
กินได้ไหมมันเออกินได้กิน
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยมากๆเลยค่ะ แกะใหม่ๆ ต้มใหม่ๆร้อนๆเลยพี่น้อง อืม แซ่บ ตำซั่ว
ตำ ตำสด
อืม หอย หอยเชอรี่ ฝนตกลิ่นๆหน่อไม้กำลังออกพี่น้องจ๋าหน่อไม้ไร เผ็ดสุดยอดพี่น้องจ๋า หลานสาวไง หอย หอยเลี้ยงไว้อยู่นา เลี้ยงไว้สองบ่อ
บอลยังไม่หลุด
สวยจ้ะ แพรว่าเพิ่นก็กินอิ่มแล้วล่ะ อยากมาเข้ากล้องนำ <laughs> หลานสาวสุดสวย ยังบ่เปิดโรงเรียนอยู่จ้ะ วันที่สิบสี่ประมาณสิบสี่เปิดโรงเรียน
วันจันทร์
เอาวันจันทร์ใช่ไหม เอาเริ่มจ้ะ
อืม อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าจินเก็บเอง
โอเค เอาให้หน่อย ป้าจินมีอยู่หน่อเดียวหน่อเดียวให้ป้าจิน
ไปร้าน เป็นตาแซ่บนะพี่น้องจ้า อ่าให้น้องแพรวา แบ่งกันกับป้าจิน
ป้าไม่สองหน่อ
กินดีๆลูก พี่น้องจ๋า อืม น้องใหม่กับตำบักหุ่ง
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ อร่อย น้องใหม่กับเมิดพี่น้องจ๋า
ยอ ป้าจินเข้าไปในบ้านก่อนนะ
เผ็ดสุดยอดเลยสะใจเลยพี่น้อง หอยเชอรี่ หอยเชอรี่อ่อนๆหวานพลอยดีพี่น้อง เลี้ยงอ่อน ใบผงชูรสให้มันกิน บ่ได้ให้หัวอาหารเด้อจ้า แบบเลี้ยงธรรมชาติ สุดยอด หมดพี่น้องจ๋า หอยเข้ากัน ตำบักหุ่ง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่จินนี่ในเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ